สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรารักษาอะไรกันไป
นิ้วล็อคค่ะ
นิ้วล็อก นิ้วไหน
นิ้วกลาง
นิ้วกลางไหนกำให้ไปดูหน่อย กำแบ้ กำแบ้ มีล็อกอยู่ไหม
ไม่มี
หายแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มีแผลแล้วเนาะ
หายสนิทเลย
โอเค เยี่ยมเลย วันนี้เอาอีกแล้ว ข้างใหม่
เป็นพร้อมๆกันละค่ะแต่คุณป้าไม่ได้บอก
โอเค ตอนนี้ล็อกเลยเนาะ กึกกึกเลย งั้นเดี๋ยวไปรักษากัน โอเค เอาแล้วนะ หมอฉีดยานิดนึงนะครับหมอฉีดยานิดนึงนะครับ นับ1 2 3นะ1 2 3ฮึบ โอเค มือแปะเตียงไว้ หายใจเข้าออกลึกๆ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวก็หายแล้วนะ อ้าว เสร็จแล้ว ดูแผลหน่อย กำแบสิครับ ชึบ แบ กำ แบ โอเค ไม่ล็อกแล้วนะ เจ็บไหม
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนะ
ทนได้ หาย